ความสุขในการแบบชีวิตในการทำงานในตอนเนี้ย
นอกจากทำงานเสร็จ <laughs> แล้วก็คือได้ทำงานที่อยากทำจริงๆ ได้ทำงานที่ชอบได้ทำงานที่อยากทำได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่ดีๆได้ทำงานเจอ สังคมที่เขาต้องการเราจริงๆพอรวมๆแล้วมันสนุกแล้วมันก็ทำให้เราแบบอิ่ม แบบมันเหมือนเขาว่าอิ่มใจอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ลืมพูดคิดออกแต่เรื่องกินก็รู้สึกอิ่มใจดีได้ทำงานที่เราอยากทำจริงๆอินกับ social project ก็ได้ทำ social project อินกับ การอยู่ใน การคุยกับคนก็ได้อยู่ในทีม People and Culture อะไรอย่างเงี้ยสนุก พูดง่ายๆว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำ
ความสุขในการทำงานเนาะ คือเอาจริงๆอ่ะเนี่ยเป็นคนค่อนข้างแบบ ติดสังคมอ่ะจริงๆอ่ะเลือกที่ทำงานที่นี่อ่ะเพราะว่าหนึ่งคือ มันได้อยู่แก๊ปเดียวกันอ่ะได้อยู่วัยเดียวกันแล้วแบบว่า พอแก๊ปมันใกล้กันมันก็คุยรู้เรื่องมันก็คุยง่ายคุยอะไรสนุกไปหมดอ่ะ มันก็เลยตัดเรื่องไอโอเคปกติเวลาเราเหนื่อยจากการทำงานหรือว่ามีเรื่องเครียดจากการทำงานอย่างเพื่อนหรือว่าแบบการได้คุยแลกเปลี่ยนหรือว่าอะไรเงี้ยมันช่วยฮีลในเรื่องการทำงานของเราได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าความสุขในการทำงานมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราอะทำแล้วรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ แล้วก็ ได้รู้สึกว่าเราได้อะไรมันในการทำสิ่งนั้น อย่างตอนที่เราเข้ามาตอนแรกอะคือเราก็ไม่เคยทำด้านเอกสารบัญชีหรือเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราได้โอกาสมาแล้วอะเราก็ควรที่จะเข้ามาแล้วเรียนรู้ให้มากที่สุด คือมันพูดไม่ถูกเพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่อะแบบเราจะชอบนึกภาพว่าแบบมันต้องทำงานมันอยู่กันเงียบๆแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนทำอยู่ที่Globishมาตอนที่เข้ามาใหม่แบบใหม่ๆเราก็คิดแบบ นึกภาพบริษัทว่าเป็นอย่างนั้น แต่มันก็มีความอบอุ่นของมันอยู่ของที่Globishเนาะทุกคนมันก็แบบอบอุ่นเอาใจใส่แบบถามไถ่กันแบบ ใครแบบมีทุกข์แบบใครไม่สบายใจใครแบบรู้สึกว่าช่วงนี้แบบไม่โอเคก็มันก็มีคนคอย support มีคนคอยแบบพูดคุยตลอดเวลาเนาะ ก็เป็น สิ่งที่ดีใน Globish
ความสุขในการทำงานใช่ไหมเรื่องของ สภาพแวดล้อมในการทำงานเนาะก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้ตึงเครียดมากจนเกินไปแต่มันก็แบบไม่ได้เล่นจนเกินไปก็คือมันมีความเล่นอยู่ในความแบบซีเรียสในการทำงานอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ สังคมที่นี่มัน มันดูเป็นกันเองดีครับก็คือด้วยความที่มันเป็นแบบ พนักงานส่วนใหญ่จะเป็นวัยเดียวกันหมดก็แบบมันก็แบบเจอหน้ากันทักทายกันแบบสนิทที่จะแบบคุยด้วยได้ง่ายอะไรเงี้ยเข้าถึงง่ายอะไรต่างๆเนาะด้วยความที่เป็นสาย dev เนาะก็คือ สิ่งที่ทำแล้วมีความสุขก็คือแบบได้ลองเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เอามาเหมือนแบบถ้าเจอเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเรามาแบบสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานที่เราทำอยู่แล้วมันเกิดเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วมันตอบโจทย์คนใช้ ตรงนั้นอาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกว่า เราสามารถทำอะไรเพื่อ ให้คนอื่นใช้งานได้และมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
For me, happiness at work comes from seeing other people improve and just see how they learn. When people learn something new or when they find out that they have the potential to do something that they have never thought they would be able to, you see that twinkles in their eyes. <laughs> And as a former teacher, I really appreciate seeing this every day because I know that being a teacher in the classroom isn't something that I want to do for the rest of my life, but I still want to work on developing people. So my position here at Globish enables me to not only help my team members to improve, but also our Globish students as well. I think I like the craziness that everybody has within them. One of the things that identify us as Globies or part of a Globish working clan is how fun, how crazy we are, how daring we are. We just want to solve problems for our customers, and it's kind of like, it's almost like we're not afraid to fail as long as we had a shot to try it.
พี่จะเป็นคนที่จินตนาการทุกๆวันเวลาพี่มาทำงานอะพี่จะคิดว่าวันนี้พี่จะต้องมาเจอกับอะไรบ้าง แค่พี่คิดว่าพี่จะต้องมาเจอกับอะไรบ้างพี่ก็รู้สึกว่ามันมีความสุขในระดับหนึ่งแล้วทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งงานที่เราทำคือ มันไม่มีคำว่านิยามตายตัวแต่เราแค่รู้สึกว่าเวลาที่เรามาทำงานในแต่ละวันสิ่งที่เราทำอยู่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขกับมันอะไม่ว่าจะเป็นการคุยกับนักเรียนถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีการเจออะไรที่มัน แปลกเปลี่ยนแปลงไปบ้างเช่นนักเรียนอารมณ์ดีนักเรียนคุยไม่ดีคุยดีแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากมาทำงานเรายังอยากคุยกับเขาอยู่ทุกๆวันยังอยากโทรอยู่ทุกวันพี่ซิงก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นด้วยสภาพแวดล้อมด้วยเพื่อนร่วมงานแล้วก็ด้วยลักษณะงานที่ทำหลายๆอย่างมันทำให้พี่ซิงมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้